มันมีเนื้อที่เยอะๆ
เออเออเออ
ให้ลูกวิ่งเล่นด้วยทั้งห้าคน
โอ้โหคิดการ
ซื้อ
โอ้
ไกลมาก
ซื้อหมามาสักสองตัวมาเลี้ยง
เออ
มากัดกัน
กระต่ายกระต่ายสักสี่ตัว
โอ้
นกแก้วอีก
เออ
นกแก้วสักสักแปดตัว
เออผมว่าคุณไปทำฟาร์มที่สวนดีกว่านุก
<laughs> โอ้ย
อันนี้มันบ้านจัดสรรครับเดี๋ยวเขาจะไล่คุณออกจากโครงการนะครับนะครับตอนนี้ก็นะ
ใช่
เออ
ฮะน้องๆก็ขยับขยายออกไปนะครับเพราะว่าผมบอกว่าบ้านหลังที่ผมให้อยู่ตอนนี้
ครับ ครับ
ไม่มีที่เก็บของแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพี่หลุด
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้มีมีแต่ของน้องออฟนะครับ เต็มบ้านพี่สิงห์เลย
ใช่ครับหน้าบ้านก็มีแต่
ไม่ไม่ไม่
ครับ
ของออสเตฟัส
มีแต่ของนุ๊กปายครับตอนนี้เต็มรถออกมาเลยหน้าบ้านตอนนี้ไม่รู้อะไรกองเป็นอะไรฮะโอ้โหแบบผมไม่อยากถ่ายรูปลงเฟซอ่ะเพราะว่ามัน
<laughs>
ครับ
รกแล้วก็มันเยอะมากนะฮะเพราะนั้นผมเลยว่าไอ้นุ๊กปายควรจะมีที่เก็บของเป็นของตัวเองได้แล้วก็คือไปหาบ้านอยู่เถอะนะครับ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้มันคงรองรับไม่ไหวแล้วเพราะ
<laughs>
เอฟ ซี ให้ของน้องมาเยอะมากนะครับก็ปลื้มใจแทนน้องด้วยแต่ว่ามันเกินที่จะเก็บไว้ในนั้นแล้วนะครับเพราะแต่ละห้องเต็มไปหมดด้วยของนุ๊กปายนะฮะออฟเองมีแค่ภาพสองภาพครับ
ครับ ครับ บ้าเอ้ย
ในบ้านหลังนั้นนะฮะน่าสงสารออฟมากนะฮะ
แต่ แต่
ไอพี่ครับพี่ครับไอ้บ้านบ้านจัดสรรเนี่ยคือ
ครับ
ถ้าเราจะทุบกำแพงได้ไหมพี่
ได้ครับ
อ๋อนุกนุกว่าในอนาคตนุกอาจจะทุบกำแพงไปเลย
เอาคุณจะไปทุบกำแพงข้างบ้านได้ยังไง
แล้วก็ ไปหาคุณไง
คุณทุบนะ
ฮะ
แล้วคุณระวังข้างบ้านคุณด่านะ
เออ
กรุ๊ปทางหลังบ้านไง
<laughs>
มีความพยายามโอเคเอางี้เดี๋ยวเรามาทักทาย